เจ้าเจนางสวนเบญคู่กับเจ้าปอนนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นท็อปจัน ท็อปจันคู่กับชัยเชียงกงนะครับเป็นแรกข้าม ระหว่างเจนางกับ ชัยเชียงกงนะครับแรกข้ามหัว เสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นไปเจ๊นางว่าไงมงเรียบร้อยดีนะครับ ทักทายสมาชิกทั้ง10ท่านที่เข้ามาติดตามนะตอนนี้นะครับ อันนี้กำลังจะเสิร์ฟจะเป็นเจ๊นางสวนเบญนะครับ หรือนิตยาจันทนะนะครับ สวนเบญนะครับ ท็อปจันเปิดด้วยเข่ายกขึ้นมาชัยเชียงกงว่าไงมงอ้าวโดนเกี่ยวเจ้าปอนเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงเรียบเอาโดนเจ้าชัยเชียงกงเกี่ยวมงมาเจ้า เปิดมงไปก่อนเอาละครับเจ้าท็อปจันเปิดยกขึ้นมาชัยเชียงกงว่าไงโดนเกี่ยวเจ้าปอนนะครับเจ้าปอนยกไปเจ๊นางมงเอาโดนเกี่ยว ยกมาเจ้าปอนยกเจ้าปอนยกเข้าไปว่าไงมงยอดเรียบร้อยแล้วครับแบบเนี้ย ทักทายเจ้ากอบเมืองกาญนะครับอันนี้เจ๊นางแลกข้ามหัวกับชัยเชียงกงนะครับ เจ้าปอนสวนเบญยกให้เจ๊นางส่วนท็อปจันบุรียกให้ชัยเชียงกง ทักทายทั้ง31ท่านเอาเซิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นไปเจ๊นางว่าไงมงเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าปอนยกขี่เน็ตขนาดนี้มงไม่ถูกลูกก็ข้ามนะครับ ทักทายพี่บานนะครับ หน้าสอลุงเตี้ยงนะครับเดี๋ยวป๋าเตี้ยพระราม2นะครับสวัสดีครับ3-2นี่ครับเจ๊นางสวนเบญนะครับเอาเสิร์ฟไปทางไหนเอาเสิร์ฟไปหาท็อปจันเปิด ยกขึ้นมาจะใช้ว่าไงมงมาเรียบร้อยดี ทักทายคุณสกลศรีน้อยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับเป็นค่ายสวนเบญนะครับ3-2เจนางยังนำอยู่นะครับเอาเสือไปท็อปจันเปิดยกขึ้นมาจะไกเชียงกงว่าไงยอดไปหาเจ้าปอนเรียบร้อยแล้วครับ เสิร์ฟมาปอนเปิดปอนยกขึ้นไปเจนาว่าไงมง โดนท็อปจันเกี่ยวด้วยหลังเท้าเจ้าชัยว่าไงมงมา ปอนเปิดเจนางมงเข้าไป ไทยเปิดท็อปจันยกชัยมงยอดมาเรียบร้อยแล้วครับเจ้าปอน เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับเราจะไปดูพินมันเลงข้างสนามนะครับ เอามงไปเอา โอ้โห ทัพจันวิ่งไปรับลูกเจ้าชายเชียงกงเอามือจับไว้ก่อน ทักทาย คุณวินัยทองลายอ้าวสวัสดีพี่วินัยสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้หายวันหายคืนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณวินัยทองลายนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และยิ่งข่าวผมไม่ค่อยสบายนะครับ ขอให้หายวันหายคืนนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจถามข่าวข่าวอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพี่วินัยทองลายนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆด้วยนะครับ ทุกคนก็ถามข่าวข่าวแต่ว่า ไม่รู้ว่าพักรักษาตัวอยู่ที่ไหนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เราอยู่ในวงการแล้วก็ไม่มีอะไรก็ทักทายถามข่าวกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูเจ๊นางสวนเบญคู่กับเจ้าปอนสวนเบญนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าท็อปจันบุรียกให้ชัยเชียงกงนะครับเจ๊นางมงไปท็อปจันเกี่ยวยกเข้ามา เรียบร้อยแล้วครับ วินัยทองลาย ไม่สบาย อันนี้นะครับ สุดหล่อเจ้าอาร์ตท่าเรือนะครับมาเยี่ยมเยียนสนามนะครับ นี่ครับเจนางสวนเบญนะครับ
เจนางสุนนะครับใครไม่รู้จักเจนางก็ไม่ต้องอยู่โลกนี้นะครับ เจนางสุนเบนนะครับไม่มีใครรู้จักนะครับ
นะครับ นางเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดท็อปจันยกขึ้นมาชัยเชียงกงว่าไงหยอดเอาโดนเจ้าบอลเกี่ยว ยกหล่นไปนะครับยกเข้ามาใหม่ชัยเชียงกงว่าไงมงหยอด เราเปิดเจ้าแนวว่าไงมงไปข้างหลังโดนเกี่ยวเจ้าท็อปจันยกขึ้นมาใหม่ เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้เจ้าชัยเชียงกงเอา ทักทายเจ้าเก่งบ้านโนนหินแห่นะครับ มีหลายคนบอกให้เจ้าเก่งบ้านโนนหินแห่ลดน้ำหนักด่วนนะครับ ปอนเปิดจะปอนยกขึ้นไปเจ๊นาว่าไงมงหยอดเหมือนกันไม่ข้ามนะครับ เอาแล้วครับ ทักทายทั้ง18ท่านที่เข้ามาติดตามนะตอนนี้นะครับ เอา
โอ้แบงค์หมด
เจ้าลิงครับเจ้าลิงอย่าบังครับเจ้าลิงหน่อย เจ้าลิงเจ้าลิง ขอบจันยกขึ้นไปใช้ว่าไงโมงยอดเรียบร้อยดีนะครับชัยวันนี้มาดีนะครับมงดีนะครับเจ้าชัยวันนี้ เจ้าชัยเชียงกงหรือกระบี่มือหนึ่ง จอมชักดาบ ชักดาบวันนี้จ่าบรรดานะครับชัยเชียงกงฉายาเขาชักดาบตั้งหลักก่อน แซวๆกันนะครับ7-3ครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงโมงมาหาเจ้าท็อปจันเปิดชัยเชียงกงยืนมองครับไม่ตามลูก เอาเสิร์ฟมาชัย ดีนะครับ เปิดยกขึ้นไปแล้วชัยว่าไงครับมงเรียบร้อยดีมงดีมีชัยไปกว่าขึ้นนะครับ ได้ตัวยกขั้นเทพทักทายเทพทองหล่อนะครับหรือเทพพรปัตตนังนะครับ เจ้าเทพออนไลน์นะครับ ขายของขายมิตรทีนะครับเอาไปสู้ๆกันไปครับทุกคนเอามงยกล้นนะครับเจ๊นางว่าไงมงมาข้างหลังจะท็อปจันเกี่ยว ยกขึ้นไป จะชัยว่าไงยอดไปหาเจ้าอ้าวยอดไม่ข้ามเรียบร้อยแล้วครับ ครับเปิดเอายกขึ้นไป ชัยว่าไงมงไปโดนหัวเจ้าปอนเจ้าปอนยกขึ้นมาเจนาว่าไงมงมาข้างหลัง ขอบจันเกี่ยวหลังเท้าชัยว่าไงมงไปเรียบร้อยดี ที่มองเห็นหลอดสีส้มๆสามดวงนั้นเป็นหลอดไฟข้างสนามนะครับเป็นหลอดไฟสวนสาธารณะนะครับ มุมไหนก็มีหลอดไฟสีส้มนะครับ ก็คือถ้าเป็นตกกำข้างคืนแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแสงไฟอ่ะ แต้มอย่างตามมาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟเจ๊นางเสิร์ฟกินท็อปจันเราแล้ว ตอนที่เอาท็อปจันเปิดท็อปจันยกขึ้นไปจะใช้ว่าไงมงยอดเจ๊นางเอาโดนเกี่ยวมงข้างหลังท็อปจันเปิดหัวท็อปจันยกขึ้นไปใช้ว่าไงมงติดเกี่ยวเจ้าปอนเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงยอดเรียบร้อยแล้วครับ เอาแล้วครับ ไล่มาติดๆแล้วนะครับตอนนี้ ยกขึ้นไปจะใช้ว่าไงมงไปข้างหลัง ดีนะครับ จะใช้จมูกดีกว่า แต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย แล้วต่อแต้มเท่าไหร่7-6นะครับชัยเชียงกงนำอยู่7-6นะครับเอาเสิร์ฟไปจะบอลเปิดจะบอลยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงหยอดโดนเกี่ยวเจ้าท็อปจันท็อปจันยกขึ้นไปชัยว่าไงยกล้นนะครับเอาถอยครับถอยครับถอยครับป๋าวีครับป๋าวีสตาฟโค้ชถอยครับ8-6ครับเสือไปจะบอลเปิดจะบอลยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงหยอดท็อปจันเรียบร้อยแล้วครับ เจนานี่หยอดนะครับ เพราะว่าอดีตแม่ค้านะครับเขาปกติชอบหยอดอยู่แล้วขนมครกก็หยอดนะครับอ้าวมาหยอดตะกร้อด้วย6-8เอาท็อปจันเปิดท็อปจันยกขึ้นไปชัยว่าไงมงเรียบร้อยแล้วครับ แต่ชัยเชียงกงหรือกระบี่มือหนึ่งนะครับจอมชักดัก ชักวันนี้วันหน้ามาจ่ายไม่รู้จะชักไปทำไม แต่ขอให้ได้ชักก่อนเอาเสิร์ฟไป8-6เอายก ก่อนยกเข้ามายกล้นนะครับ ท็อปจันเปิด 6-8เอาเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดซ้ายยกด้วยขวาชัยเชียงกงไงมองไปหาฟาว เอาแล้วครับ7-8นะครับเจนางไล่ตามขึ้นมา ไล่มาติดๆจาก4-8ตอนนี้ไล่ขึ้นมาทันใกล้จะทันแล้วครับ7-8เจนางเสิร์ฟไปทางไหนเอาเสิร์ฟไปหาท็อปจันเปิดลูกขวายกเข้าไปชัยเชียงกงว่าไงมงยอท็อปบอล เกือบเลยครับเจ้าปอนเกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับ แต้มยังนำอยู่ที่8-7ยังไม่ห่างนะครับ นี่ครับชัยเชียงกงนะครับเสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นาว่าไงมงมาข้างหลัง ออบจันยกเข้าไปอยู่ที่ชัยเชียงกงจะมงไปทางไหนมงไปข้างหลังเจ้าปอนเกี่ยวยกขึ้นมาเจ๊นาว่าไงมงมาข้างหลังออบจันเปิดเข้าไปชัยเชียงกงว่าอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วครับ9-7นะครับตอนนี้ เอาเสือไปจะปอนเปิดจะปอนยกขึ้นมาเจ๊นางมงยอดชัยเปิด ท็อปจันยกเข้าไปมงไปเลยเรียบร้อย10แล้วครับตอนนี้ 11-7นะครับเอาเปิด ยกเจ๊นางว่าไงมงมาหาชัยเชียงกงเรียบร้อย แต่ชัยเชียงกงต้องหลบนะครับถ้าไม่หลบอ่ะ ท็อปจันเล่นก็ไม่ได้7-11นะครับ เจ๊นางเซิร์ฟมาท็อปจันเปิดด้วยซ้ายยกขวาเข้าไปชัยเชียงกงว่าไงมงยอดเรียบร้อย นี่ครับฉายาท็อปจันบุรีนะครับชัยเชียงกงนะครับ นี่นะครับเจ้าหนุ่ยหรือเจ้าเปียกนะครับเจ้า10-7นะครับเอาเติมไปยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงโมงมาเรียบร้อยแล้วครับชัยเชียงกงยืนกัก7-10นะครับเอาเสือมาท็อปจันเปิดท็อปจันยกเข้าไปชัยว่าไงมงไปหาเจ๊นางเรียบร้อยดี10-7เสือไปเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงมาหาท็อปจันเกี่ยว เอาเลยครับยกขึ้นไป ชัยมงไปโดนเกี่ยวเจ้าปอนเจ้าปอนยกเข้ามาหาเจ๊นางมงมาโดนเกี่ยวท็อปจันท็อปจันยกเข้าไปแต่ชัยว่าไงมงยอดเรียบร้อย11-7นะครับตอนนี้ชัยเชียงกงขึ้นนำ เอาครับเปิด ยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงมาข้างหลังขอบจันเกี่ยวแล้วเปิดขึ้นใหม่ๆโดนเกี่ยวเจ้าปอนนะครับยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงมา เอาโดนเกี่ยวอีก ไม่ได้นะครับหลังเท้าแล้วครับ ต้องแปรเท่านั้นนะครับตัวยกล้นแปรได้ลูกสอง ตัวทำก็คือ ข้ามแปรได้ห้ามสวนหัวลูกแรกนะครับ เอาซื้อมาท็อปจันเปิดด้วยหลังเท้ายกขึ้นใหม่ๆชัยมงเรียบร้อยแล้วมงใส่เดียนะครับเอาจีนาไล่มานะครับเป็น8-11นะครับ เอาทักทายคุณไพฑูรย์พุทธไทยสงฆ์ครับหรือโปทูลพุทธมณฑลสาย3นะครับ สนามสาย3ซอยเจ้าพระยานะครับทักทายนะครับท็อปจันเปิดท็อปจันยกชัยว่าไงมงยอดเอามงยอดไปดีครับเจนาว่าไงครับมงมหาชัยเรียบร้อยแล้วครับ เป็น8เป็น9แล้วครับ9-11แล้วนะครับเอาแล้วครับ 9-11นะครับ 9-11ครับ 9-11เอาเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดซ้ายยกด้วยขวาชัยว่าไงมงเอาเจ้าปอนเห็นเอายกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงเอาชัยเปิดชัยยกชัยมงไปทางไหนเอาเจ้าปอนเกี่ยวได้นะครับเจ้าปอนยกเข้ามาเจ๊นางว่าไงมงมา ท็อปจันเปิดชัยเชียงกงมงไปทางไหนเอาแล้ว10-11แล้วเอาแล้วครับเจ๊นางได้มา3แต้มนะครับเอา ทักทายในฉัดแก้วสิงห์มานะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เป็นตะกู้ตะกร้อสูงไว้นะครับแลกค่าระหว่างเจ๊นางกับชัยเชียงกงนะครับข้ามหัวแปรนะครับ ตัวคุมยกล้นแปรลูกสองนะครับระหว่างท็อปจันทบุรีกับเจ้าปอนสวนเบญนะครับ เอาเจ๊นางเสิร์ฟมา ท็อปเปิด ยกเข้าไปว่าไงยกล้นด้วยเอาเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกเจ๊นางยอดมงวางหลัง ท็อปจันเปิดใหม่อยู่ที่ชัยเชียงกงมงทางไหนมงข้ามไปก่อน ปอนเปิดมายกมาเอาโดนเข่าเจ้าท็อปจันยกเข้าไปใหม่ชัยเชียงกงว่าไงมงไปหาเจ้าปอนเกี่ยวยก ไม่ได้นะครับ ชัยเชียงกงว่าไงมงเรียบเอา คุกคิกคุกคิกนะครับตัวคุม เอาละครับนี่นะครับ เอาเสือไปเอา ไปครับเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกเข้ามา ยกล้นนะครับเจ้าชัยเปิด เปียกเปียกอย่าบังเปียก เปียก นะครับเจ้าชัยว่าไงมงไปข้างหลังเจ้าปอนเอามงดีนะครับ แจ้งเมื่อไหร่
11-10ตอนนี้ 11-10
11-10นะครับ
เจ๊13เจ๊13ครึ่ง ใครจะเล่นฝั่งชนเป็นก็
11-10นะครับ
โอนมาเงินมาก่อนเลยนะ
เสิร์ฟไปชัยเชียงกงจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับ ไม่เสิร์ฟนะครับเปลี่ยนมุมนะครับ เสียจังหวะนะครับฝั่งนู้น
ไม่ต้องคิดมากข้ามไปซื้อเกี่ยว
11-10นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงเอามงไม่ถูกนะครับเจ๊นาง เอาแล้วครับ12แล้วนะครับ เม็ดเดียวนะครับ 12-10ครับกับลูกเดียวเกมนะครับเอาเจ๊นางว่าไงมงมาเรียบร้อยแล้วครับ10-12นะครับ เปิดนะครับท็อปจันเปิดยกเข้าไปมงเอาโดนเกี่ยวเจ้าตอนเจ้าปอนยกมาเจ๊นางมงมาเจ้าท็อปจันเปิดด้วยหัวยกขึ้นไปไหมจะใช้ว่าไงมงเรียบร้อยดี นะครับ ลูกเดียวจากเกมไม่เกมนะครับ12-10ครับเสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงมงมาหาท็อปจันเรียบร้อยดีแล้วครับ
โอเคจอร์จขอบคุณมากที่มาทักเนาะ
ยังตามอยู่นะครับ10-12นะครับ เจ๊นางเสิร์ฟมา เปิด ยกเข้าไปอยู่ที่ชายเชียงโกว่าไงมงไม่ถูกครับยกล้นไปแล้วครับเจ๊นางว่าไงมงมาหาท็อปจันด้วยเกี่ยว ยกเข้าไปชายเชียงโกว่าไงมงหยอดหาเจ๊นางไม่ข้ามนะครับ
ไม่ข้ามเหรอ
เอาแล้วครับ11-12นะครับ11-12นะครับเจ๊นางไล่มาจะทันแล้วนะครับ เอาเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดด้วยเข่ายกขึ้นไปใช้ว่าไงมงไหมฮะโดนเกี่ยวเจ้าปอนยกขึ้นไปเจ๊นางมงไม่ถูกเอาแล้วถ้ามงถูกโอกาสเป็นแต้มไล่ทันมีนะครับ
น้ำมาเนี่ย ไม่ต้องหาเนี่ยไม่มีหรอกโควิดอ่ะ กลัวเราไปโควิดข้ามไป
อย่าเสียอย่าเสียใช้อย่าเสีย
เอาละครับลูกเดียวเกมนะครับ12-11นะครับ จะปิดเกมได้ไหม เสิร์ฟไป เอาแล้วนะครับ ถ้าเจนางไล่ขึ้นมาทัน12-12โอกาสจะชนะมีนะครับ อยู่ที่ฝั่งนี้ต้องรอดครับ11-12เสิร์ฟมาท็อปจันเปิดด้วยเข่ายกขึ้นมามงไปทางไหนมงยอดเอา เจนางจะแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะว่า
ข้ามนี้แกเอา
เอาแล้วครับ
ใช่เนี่ยมึงหนีแล้ว เนี่ยมึงหนีแล้วเนี่ยมึงหนีแล้ว
ลูกเดียวเกมนะครับ12-11นะครับ เอาเสิร์ฟไปทางไหนเอาปอนเปิดเอาปอนยกขึ้นมาเจ๊นางว่าไงโมงมา ตาชัยวิ่งไปลัดหน้าลัดหลังนะครับโอ้โห
ต่อแพ้นะผม ไม่คุ้มนะ
เอาแล้วครับเจ๊นางที่จะเสิร์ฟมาทางไหนนะครับ11-12นะครับเสิร์ฟมาเปิดด้วยเข่ายกขึ้นไปแล้วชัยว่าไงมง เอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ12-12ทักทายคุณมณียานะครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ12-12อยู่ที่เจ๊นางเสิร์ฟข้ามเสิร์ฟดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เอาครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ12-12เปิดด้วยเข่าอยู่ที่ชัยเชียงกงนะครับตอนนี้มองไปหาเจ้าปอนเปิดเจ้าปอนยกขึ้นมา มองเรียบร้อยเอาแล้วครับ ชัยเชียงกงทำเสียเองนะครับทำให้พลาดนะครับ จากแต้มขึ้นนำไปก่อน จบเกมนะครับ ชัยเชียงกงจากท็อปจันทบุรีแพ้เจ๊นางไปที่13-12นะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ